หามาตั้งนานแล้วกับ Camry เบาะน้ำตาล คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด พวงมาลัย สาม ก้านด้านหน้ามาสวยๆเลยโฉมสุดท้ายนะก่อนที่จะเปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็นตัวของ tnga เป็น All New Camry ที่วิ่งโลดแล่นกันอยู่อ้าวโฉมนี้ผลิตน้อยบอกได้เลยว่าหายากมากและสภาพสวยๆ Body Grade A แบบนี้ไม่ค่อยมีในท้องตลาดนะครับผมสวยมากเลยนะ รถสีดำนะครับด้านท้ายก็สวยงามนะฮะแล้วก็สามารถเปิดปิดด้านท้ายได้จากตัวของกุญแจด้วยแหมสวยงามแบบนี้นะครับผมอยากให้ลองมาชมอยากให้มาทดลองขับกันเลยจริงๆนะครับในส่วนนี้ที่บอกว่าเสน่ห์ของเขาก็คือเบาะสีน้ำตาลอย่างที่บอกเปิดเข้าไปจุดเด่นเขาในตัวเบาะเลยนะหนังสีน้ำตาลพวงมาลัยสามก้านแถมในด้านหน้าของเขานะครับเปลี่ยนลายจากลายไม้เป็นลาย carbon wood คือคาร์บอนผสมกับไม้ปึ๊บ carbon wood เลยสมาร์ทสนธิกันตามหลักภาษาไทยนะครับสวยมากเลยมือหนึ่งออกห้างนี่อยู่เกือบล้านสามเลยนะครับผมโตโต้คาร์ของเราจัดไปแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สิบแปด นะใครที่สนใจอยากได้ไปขับหรืออยากได้มาลองสมรรถนะของเขานะครับทักมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด Camry เบาะน้ำตาลหามาตั้งนานเนี่ย